เพื่อนๆรู้ไหมการบิดขี้เกียจเนี่ยไม่ได้แสดงถึงความว่าเราขี้เกียจนะ มันมีประโยชน์มากๆเลย 1. ช่วยระบบหมุนเวียนของเลือด 2. ช่วยคลายกล้ามเนื้อ เรานอนมาทั้งคืนเนาะเรานอนทับแขนบ้างทับขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะตึงมันอาจจะเครียดนะคะ เราบิดขี้เกียจนี่มันก็คลายกล้ามเนื้อเราได้นะคะ 3. ช่วยระบบผ่อนคลายนะคะ และกระตุ้นระบบประสาทของเรานะคะ ให้สมองมันแบบโลดแล่นว่องไวกระฉับกระเฉงตื่นมาแล้วแบบอ๋อได้ยืดแข้งยืดขายืดตัวแล้วมันรู้สึกสดชื่นนะ ไปทำอะไรมันก็รู้สึกดีไม่ง่วงซึม ก็ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ลองหน่อยนะ ก็ยกแขนขึ้นแบบทุกคนทำเป็นอยู่แล้วล่ะ ก็บิดมันเข้าไป บิดซ้ายบิดขวา บิดเข้าไปเฮ้อรู้สึกดีเลยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ บิดเลยค่ะ